แบกหมาไปกางเต็นท์กันที่ราชบุรีกันค่ะ เดินทางจากกทมแค่สองชั่วโมงครึ่ง เราก็มาถึงที่ตลาดโอ๊ะป่อย แวะหาข้าวเช้าทานกันค่ะ ที่นี่เป็นตลาดเปิดใหม่นะคะ แล้วก็เปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ของกินเยอะมากๆ ราคาก็ไม่แพงด้วย อร่อยแทบทุกอย่างเลย ทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อไปยังที่พักของเรากันเลยค่ะ ถึงที่พักกันแล้วค่ะ ที่มาดามโฮม ที่นี่มีห้องพักและบ้านพัก แล้วก็มีรถบ้านด้วยนะคะ ราคาต้องลองมาสอบถามกันดูค่ะ แต่ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็เยอะมากเช่นกัน ไม่แออัดกว้างขวางดีค่ะ มาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว วิวดีบรรยากาศดีมากๆ วิวหลักล้านราคาหลักร้อย ตามคำรีวิวเลย ค่ากางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้องหมาไม่คิดนะคะ มีไฟให้ต่อพ่วงด้วยค่ะ แต่ต้องนำปลั๊กพ่วงมาด้วย แล้วก็ที่นี่เขาให้ตกปลาได้ด้วยนะคะ น้องหมาของเราก็วิ่งเล่นไปเลยสิคะ เพราะว่าไม่มีใครมากางเต็นท์แล้ว เราก็เลยได้เหมาลานกันค่ะ ส่วนเรื่องความสะอาดก็ต้องดูแลด้วยนะคะ หากพาน้องหมามาวิ่งเล่น น้องมีความสุขมากค่ะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เรามากันเมื่อปีที่แล้ว ช่วงหน้าฝนและพายุเข้าค่ะ เราคิดว่าหน้าหนาวก็น่าจะเจอแบบนี้ค่ะ น้องหมอกเยอะมากเลย ฝนก็จะตกทั้งวันชุ่มฉ่ำมากๆค่ะ บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ที่นักกางเต็นท์ชอบ ส่วนทางรีสอร์ทนั้นก็จะมีครัวให้สั่งอาหารทานกันด้วยนะคะ ตอนเช้าเราก็จัดกันเลยค่ะ ข้าวต้มคนละถ้วย ราคาไม่แพงค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยค่ะ คนงานค่ะ เขาไปให้อาหารปลาค่ะ จากที่สอบถามมา บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ เผื่อเป็นตัวเลือกของใครหลายๆคนนะคะ และระหว่างทางก่อนกลับกทม เราก็แวะไหว้พระกันค่ะ วัดแห่งนี้สวยมากๆค่ะ ตกแต่งได้งดงามดั่งภาคเหนือเลย ลองไปเที่ยวแวะชมกันค่ะ ส่วนวัดนี้ก็สวยค่ะ แต่ลิงจะเยอะไปหน่อย